ฝนก็ตกงานก็เร่งหน้าหนาวมืดเร็วอีกต่างหากนะครับผมก็เลยต้องรีบจัดเตรียมไฟสนามไว้รอเลยครับผมด้วยความที่บ้านหลังนี้เนี่ยยังไม่ได้เดินไฟนะครับผมก็เลยจำเป็นต้องใช้ไฟสนามของ osuka นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวรีวิวให้ดูด้วยเลยแล้วกันนะครับวัสดุที่เขาเอามาทำนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นพลาสติกนะครับน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับผมแล้วก็ทนแรงกระแทกได้ค่อนข้างดีเลยครับการใช้งานนะครับใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับจะถือแบบนี้ก็ได้นะครับหรือห้อยเป็นโคมไฟก็ได้นะครับหรือว่าจะตอกตะปูยึดติดผนังก็ยังได้นะครับส่วนขาตั้งนะครับเป็นวัสดุเหล็กแข็งแรงมั่นคงเลยนะครับแล้วก็ยืดได้สูงเกินหัวผมอีกน่าจะราวๆประมาณ2เมตรนะครับไฟตรงนี้นะครับเขาจะมีบอกสถานะของแบตเตอรี่นะครับว่าเหลืออยู่กี่ก้อน ตรงนี้สามารถพับเก็บได้ไม่เกะกะเวลาที่เราใช้งานในที่แคบนะครับแล้วก็มีสล็อตสำหรับไว้ชาร์จโทรศัพท์เป็นแบบ Type C นะครับแล้วก็มีพอร์ต USB มาให้ด้วยนะครับในกรณีที่มีไฟบ้านนะครับผมมีไฟฟ้าใช้เขาก็จะมีสายเสียบไฟมาให้นะครับผมสามารถใช้กับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับสามารถปรับความเข้มแสงได้ถึง4ระดับนะครับความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 2,500 ถึง 5,000 ลูเมนเลยนะครับส่องสว่างบริเวณทำงานได้แบบทั่วทิศทาง ตัวโคมไฟนี่ออกแบบมาให้กระจายแสงได้ดีเลย และสามารถหันทิศทางได้อย่างอิสระด้วยนะครับ ก็ช่วยให้การทำงานเวลากลางคืนนั้นง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมปักตะกร้าให้แล้วกันครับ